สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนนะคะในกิจกรรมชมรม เรื่องคำไวยพจน์ ถ้าพูดถึงคำไวยพจน์นะคะในช่วงชั้นมัธยม หรือว่าชั้นประถมที่เรียนผ่านมาแล้วเนี่ยจนถึงชั้นมัธยมปีศึกษาปีที่ 3 ครูเชื่อว่านักเรียนทราบอยู่แล้วเนาะว่าคำไวยพจน์คืออะไร เรามาดูกันนิดนึงค่ะ คำไวยพจน์นะคะคือคำที่มีความหมายเหมือนกัน หรือคล้ายกันมาก แต่ว่าใช้ในบริบทต่างกัน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำพ้องความ การหลากคำ คำพ้องรูป และก็คำพ้องความหมายนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นความหมายตามพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2552 นะคะ ได้ให้คำอธิบายไว้ว่าเป็นคำที่เขียนต่างกันค่ะ แต่ว่ามีความหมายเหมือนกัน หรือว่าใกล้เคียงกันนะคะ เช่น มนุษย์กับคนค่ะ มนุษย์ก็คือคนนึกออกไหมคะ คนก็คือคนนี่แหละนะคะ ก็เลยมีความหมายเหมือนกัน บ้านกับเรือน บ้านคือที่อยู่อาศัย เรือนเองก็คือบ้านคือที่อยู่อาศัย เห็นไหมคะว่าความหมายเหมือนกัน รอกับคอย รอแปลว่ารอ คอยก็คือแปลว่ารอนะคะ ประมาณเนี้ยความหมายเหมือนกัน ป่ากับดงค่ะ ป่าก็คือป่า ป่าไม้ ดงก็หมายถึงป่าที่มีต้นไม้ขึ้นเยอะๆ เนี่ยความหมายเหมือนกัน แบบนี้ค่ะนักเรียนเขาเรียกว่าคำพ้องความหรือคำไวยพจน์นะคะ ต่อมานักเรียนมาดูคำไวยพจน์กันค่ะว่ามีกี่ประเภทนะคะคำไวยพจน์เนี่ยมีทั้งหมด 3 ประเภทนะคะ นักเรียนเชื่อว่านักเรียนเรียนมาแล้วตั้งแต่ชั้นประถมนะคะ แต่จะมาทวนให้ค่ะว่าคำไวยพจน์ที่สำคัญในวันนี้มันมีอะไรบ้างที่นักเรียนควรทราบเนาะนะคะ ข้อ 1 คือคำพ้องรูปนะคะ คือคำที่มีรูปเขียนเหมือนกัน มีความหมายต่างกัน ออกเสียงต่างกันหรือเหมือนกันก็ได้นะคะ เช่น คำนี้นะคะ สามารถอ่านได้2แบบ อย่างแรกอ่านว่าเพลา เพลานะคะ อ่านแบบคำควบกล้ำเลยนะ แปลว่าแกนสำหรับสอดดุมเกวียนนะคะ หรือเพลารถก็มีนะคะ ปัจจุบันนี้เป็นที่รถนะคะ มีเพลา คำที่สองอ่านว่าเพลา หมายถึงการเวลาหรือครั้งคราวแบบนี้ค่ะ เพลา เห็นไหมคะว่าเป็นคำที่ เขียนเหมือนกันแต่อ่านออกเสียงไม่เหมือนกัน เรียกว่าคำพ้อง ต่อมาค่ะนะคะ ประเภทที่2เป็นคำพ้องเสียง อันนี้ค่ะเป็นคำที่เขียนต่างกันเลย แต่มีความหมายต่างกัน แต่ออกเสียงเหมือนกันค่ะนะคะ ตัวอย่าง จันทั้งหมดเลยอ่านออกเสียงเหมือนกันไหม เหมือน แต่เขียนไม่เหมือนกัน ถูกต้องไหมคะ จันแรกคือผลไม้ที่สุกเหลืองหอม จันที่สองทอทหารนอหนูการันเนี่ยหมายถึงต้นไม้ที่มีเนื้อ มีดอกและมีผลที่มีกลิ่นหอมต้นจันถูกไหมคะ จันที่3เนี่ยจันทรอการันนักเรียนคุ้นเคยเป็นอย่างดีเลย มันก็คือชื่อนะคะ ชื่อของวันนี่แหละลำดับที่2ของสัปดาห์ถูกไหมนะคะลำดับที่1คือวันอาทิตย์ลำดับที่2ก็คือวันจันทร์ แล้วก็หมายถึงพระจันทร์ก็คือชื่อดวงเดือนปกติด้วยจันทร์นี้นะคะ ส่วนจานสุดท้ายค่ะจันรอหันนะคะจานนี้หมายถึงความประพฤตินะคะจรรยาบรรณนะของวิชาชีพต่างๆทุกคนจะมีจรรยาบรรณของวิชาชีพถูกไหมคะประมาณนี้เช่นคุณหมอคุณครูคุณตำรวจแบบเนี้ยมีจรรยาบรรณนะคะมีความประพฤติเป็นข้อปฏิบัติของตำแหน่งนั้นๆนะคะ ต่อมาค่ะนักเรียนจะเป็นประเภทที่3คำพ้องความนี่แหละค่ะคือคำที่เราจะเรียนกัน คือคำต่างจากรูปนะคะต่างรูปกันต่างเสียงกันแต่เขาความหมายเหมือนกันค่ะนะคะ เป็นยังไงมาดูคำแรกคือพระอาทิตย์ ทั้งหมดที่นักเรียนเห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นตะวันสุริยาสุริยันสุริยนต์อโนไทยทั้งหมดเนี่ยต่างหมายความว่าดวงอาทิตย์ทั้งหมดเห็นไหมคะว่าเขียนไม่เหมือนกันเลยอ่านก็ไม่เหมือนกันแต่ความหมายเขาเหมือนกันเราต้องเรียกเขาว่าคำพ้องความค่ะ นักเรียนมาดูค่ะคราวนี้ครูจะให้นักเรียนนะคะลองมานะคะรื้อฟื้นความจำซิว่านักเรียนจำคำไวยพจน์อะไรได้บ้างหรือคุ้นเคยอะไรบ้างนะคะคำใหม่ๆครูแก้วเพิ่มมาก็นักเรียนก็จำไว้นะคะอ่ะเริ่มเลยนะคะคำแรกพระอาทิตย์ค่ะ ทิพากร ทิวากรทินกรสุริยะ สุริยาตะวัน ประภากร อโนไทยแล้วก็ภาสกรคำว่าทินกรเนี่ยเอาไปเป็นชื่อคนได้นะคะ สุริยะก็คือระบบสุริยะไงนะคะที่มีพระอาทิตย์หรือว่าดวงอาทิตย์เป็นใจกลางถูกไหมนะคะประมาณนี้ต่อไปเป็นพระจันทร์นะคะพระจันทร์มีคำว่าเดือน นะคะสสิธรเนี่ยสสิธรเอาไปตั้งชื่อนะนักเรียนเคยได้ยินชื่อที่เป็นเด็กหญิงสสิธรไหมคะเป็นชื่อที่แปลว่าพระจันทร์ บุหลันแข นิสากรรัชนีกรนะคะโสม แล้วก็กัสสากรนะคะเหล่านี้คือดวงจันทร์ทั้งพระอาทิตย์ทั้งดวงจันทร์นิยมใช้มากๆเลยนะคะในพวกบทประพันธ์ที่เป็นวรรณคดีนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะนักเรียนที่เขาใช้คำไวยพจน์เยอะๆค่ะทำไมถึงมีคำพ้องความคำไวยพจน์ขึ้นมาเพราะว่า เหตุก็คือนำมาใช้ในการแต่งพวกบทประพันธ์ที่เราทราบกันดีเนาะพวกกลอนนะคะอาจจะมีโคลงฉันกราบกลอนไร่ที่มันมีสัมผัสถ้าเราลงสัมผัสสระอาไม่ได้เราก็มาหาพวกนี้ค่ะถ้าเป็นคำไวยพจน์ว่าคำไหนเนี่ยที่เป็นพระอาทิตย์ที่ลงท้ายด้วยสระอาก็มีสุริยาเห็นไหมแล้วก็เอาสุริยาไปลงเลยก็ได้สัมผัสแล้วก็ได้ความหมายว่าเป็นพระอาทิตย์ด้วยนะคะประมาณนี้เนาะ ต่อไปแม่น้ำนะคะแม่น้ำมีอะไรบ้างคงคาแม่น้ำคงคาไงคะคงคาแปลว่าแม่น้ำนะคะ นาที ศิลสาครชลาลัย นะคะอันนี้อ่านว่าหันนบนะ ชลธาร ชลาสาย ชลที ธารา แล้วก็อันนบนะคะ นักเรียนอาจจะนะคะ คุ้นๆคำว่าสาคร สมุทรสาครเป็นชื่อจังหวัดค่ะ นักเรียนนึกออกยังแสดงว่าจังหวัดนี้ต้องเกี่ยวกับแม่น้ำแน่เลยนะคะ คุ้นๆอีกคือธารากับนาทีนะคะ ชอบไปโผล่ในข้อสอบมากๆเลยนะคะ ต่อไปมาดูปลาบ้าง อย่างแรกมัจฉา นักเรียนคุ้นเคยอยู่ดีเนาะมัจฉา มัสยา วารีชาติ อัมพุชา มีน มีนา ใครรู้จักเพื่อนที่ชื่อมีนแบบเนี้ย ก็คือชื่อเขาหมายถึงปลานะคะ มีนาก็คือเดือนมีนานี่แหละ ปุทุโลมนะคะ แล้วก็มิตร เหล่านี้คือปลา ต่อมาเป็นเมืองบ้างนะ บุรี ราชบุรี นะ จันทบุรี แปลว่าเมือง เมืองทั้งนั้นเลยนะคะ ธานิน ราชธานี อุบลราชธานี เห็นไหม แปลว่าเมืองอุบล แค่นี้เลยนะคะ ธานีแปลว่าเมืองเหมือนกัน นคร กรุงเทพมหานคร เห็นไหมใช้คำไวยพจน์นะคะ เมืองกรุงเทพ นครินทร์ นคเรศ บุรินทร์ พารา กรุง เห็นไหม กรุงเทพมหานคร นครก็แปลว่าเมือง กรุงข้างหน้าก็แปลว่าเมืองนะคะ นครา นะคะ อันนี้เราเนี่ยแปลว่าเมืองนะคะ สังเกตว่าพวกชื่อจังหวัดนะคะ นักเรียนจะนิยมเอาคำไวยพจน์มา เดี๋ยวครูเล่าไปเรื่อยๆ นักเรียนจะสังเกตเห็นนะคะ ว่ามีชื่อจังหวัด ต่อไปเป็นคำว่าคนค่ะ มีคำว่ามนุษย์นะคะ อันนี้คือนรชาติ นักเรียนจำได้ไหมนะคะ มานพ ชน นะคะ บุรุษ นะคะ มันตยะ ต่อไปลูกชายลูกสาวบ้างนะคะ ลูกชายก็จะมีบุตร ปรัตยา ตนุษ โอรส เอารส กูล นะคะ ลูกสาวก็จะมีบุตรี ธิดา ธิตา สุดา ทุหิ นะคะ เป็นต้น ต่อไปผู้หญิงบ้างจะชอบเจอในวรรณคดีนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนาะ โดยเฉพาะถ้าบรรยายถึงนางเอกเนี่ย ถ้าบรรยายโค้งกลับมาก็จะพูดว่าผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญิงในบทก็คือไม่ได้เนาะ ต้องหาคำไวยพจน์มาใช้หลากคำ เช่นอรไทยนะคะ ดวงสมร นงคราน นงพงา บางออน สตรี สายสมร กัญญา การดา นงเยาว์ ยุวดี แล้วก็ดารุณีค่ะ เราจะเจอพวกการดานะคะ นงคราน เนาะ สายสมรก็เจอ บางออนก็เจอบ้างนะคะ ในตัวบทของวรรณคดี ต่อมาเป็นนกค่ะนักเรียน นกเราเจอบ่อยนะคะ ทวิต บุหรง สกุณี สกุณา วิหก ปักสี ปักษา ทิชากร ทวิชาชาติ อันนี้นะคะ ทวิตเราเจอบ่อยค่ะ สุกุณาสกุณีเจอ บุรงเจอ วิหก ปักษา ปักสีทั้งหมดเนี่ยนะ คุ้นเคยหมดเลยค่ะของนก ที่เป็นคำไวยพจน์นะคะ นักเรียนคุณ ต่อไปช้างกับม้านี่มีเกือบทุกที่เลยของวรรณคดี ทำไมถึงบอกว่าเป็นแบบนั้น เนื่องจากวรรณคดีของไทยอะค่ะนักเรียน เนี่ยนักเรียนจะเรียนของม.4 5 6 ขึ้นไปต้องมีแหละนะคะ ที่เป็นวรรณคดีร้อยกรองนะคะ สักเรื่องแล้วพูดถึงช้างม้า เพราะว่าช้างกับม้าเนี่ยสมัยก่อนก็คือเป็นช้างคู่รบเลย สมัยก่อนยังมีการสู้รบกันใช่ไหม อย่างช้างนี่ก็เป็นอาจจะเป็นช้างทรงของพระมหากษัตริย์ใช่ไหมคะ ม้าก็จะอาจจะเป็นของขุนนางอะไรเงี้ย ขี่ม้ากัน เพราะสมัยก่อนไม่มีรถถูกไหมคะ อย่างมากก็แค่เกวียน แต่เกวียนก็เอาอาจจะเอาวัว เอาม้าลากแบบนี้ ก็เลยมีเกี่ยวข้องกับพวกนี้เยอะค่ะ มาดูช้างมีอะไรบ้าง มีกุญชรนะคะ มีคด มีกรีนะคะ ถ้าอ่านว่ากะรีเนี่ยนะคะ ก็จะแปลว่านะคะ หัวของกุ้งนะคะ แต่ในที่นี้ถ้าหมายถึงช้างอ่านว่ากรีนะ แต่เป็นรูปเขียนเหมือนกันถูกไหม เป็นคำพ้องรูป ต่อไปคชินค่ะ คชาทาน หัตถี ยุทธหัตถี คือการสู้รบแบบอยู่บนหลังช้าง เห็นไหม เพราะหัตถีแปลว่าช้าง คเชน หัสดิน กลิ้น อายรา อายรานี่เจอบ่อยนะคะ หัสดีนะคะ สารแบบนี้นะ คชา นะคะ คชาจะเจอบ่อย หัตถีเจอนะคะ คดกุญชรเนี่ย อันนี้คุ้นๆนักเรียนจำให้ได้นะคำเหล่านี้นะคะ ต่อไปค่ะม้า มีพาชีนะ สินทบ อาชาใน อัศวะ แสะ ดุรง มโนมัย เคยได้ยินคำว่าม้ามโนมัยไหม อาชา นะคะ อัศวะ เห็นไหมคะ ประมาณนี้ ต่อไปเป็นสิงโตบ้าง สิงโตก็จะมีราชสีห์ ไกรสี ไกรสอน นฤเคน อันเนี้ยนะคะ สีหราช สีแบบนี้หอหีบการันนะคะ เราจะเจอพวกไกรสอนไกรสีราชสีแบบนี้มากกว่า สีหราชก็เจอ ต่อไปลมค่ะ วายโย ใครตั้งชื่อ หรือว่าใครเคยได้ยินชื่อวายโยไหมคะ นั่นแหละค่ะ คือชื่อของลม เป็นคำไวยพจน์ของลม มารุตก็เป็นลมนะคะ พระพายนะคะ ก็เป็นลม เพราะทั้งนั้นเลย เอาไปสามารถไปตั้งชื่อเล่นได้เลยนะ โดยตั้งแบบใช้คำไวยพจน์ดูเก๋มากเลย ต่อไปคำว่าใจค่ะ จะเจอบ่อยมากในบทร้อยกรองนะคะ กมล มโน นะคะ มณะ นะคะ ดวงใจ ดวงหทัย ดวงแด ฤทัย ฤดี แล้วก็หฤทัย พวกไทยๆทั้งหลายค่ะ เป็นใจหมดเลยนะคะ ถ้าเรียนเจอ ต่อไปดอกไม้ ดอกไม้จะบ่อยมากนะคะ สุมาลี สุคันธชาติ บุษบา บุปผา บุพชาติ บุหงา บุษบง บุษบัน ผกา มาลา ผกามาศ แล้วก็มาลีนะทั้งหมดเนี่ย ถ้านักเรียนจะเจอก็น่าจะเจอบุษบานะคะ บุพชาติใช่ไหมสุมาลี บุหงา ผกา อันนี้เจอบ่อยนะคะของดอกไม้ ต่อไปเป็นไฟค่ะ ไฟจะมีอัคคี อัคนี เดช เพลิง ปราภพ กูลนะคะ เจอนะคะ อย่างเช่นถ้าม.1 ที่ผ่านมานักเรียนเจอคำว่ากูล กองกูล แปลว่ากองไฟ ถูกต้องไหมคะ อยู่ในกาบพระชัยสุริยะนักเรียนจำได้หรือเปล่า ม.1 เลยย้อนไปนานมาก ตอนนี้เราม.4 ละ ต่อไปคำว่าสวยนะคะ มีคำว่าโสพล ผงา งาม รุจิเรขนะคะ วิไล ไฉไล วิลาวัน วิลาวันชอบเป็นชื่อคนนะคะ เด็กหญิงวิลาวันแบบเนี้ย ต่อไปฟ้า ท้องฟ้านี่เจอบ่อยเหมือนกันนะคะ อัมพรเจอแน่นอน เวหา นะคะ โพยม นบ ที่คำพรนักเรียนรู้จักดาราไหมคะนะพี่เขาชื่อว่าที่คำพรนะพี่เชียร์ที่คำพรใช่ไหมที่คำพรแปลว่าฟ้าหรือท้องฟ้านะคะ สองคำนี้นะคะอ่านว่าคะคะนานะคะคะนานคะคะนางองูใช่ไหมคะคะนานนอหนูนะคะนพดลแปลว่าท้องฟ้านภานักเรียนคุ้นแน่นอนนภาลัยนภานภาลัยอัมพรเวหานักเรียนคุ้นแน่นอนว่าเป็นท้องฟ้านะคะต่อไปคำว่ายักษ์ค่ะนะคะส่วนมากจะมาในพวก วรรณคดีเลยยักษ์นะคะโดยที่มียักษ์เยอะก็เป็นวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ถูกไหมนะคะเป็นบางตอนนะคะที่นักเรียนเคยได้เรียนมานะ คำว่ายักษ์มีอะไรบ้างมียักษา อสูรอสุรา กุมภัณฑ์รมสูรนะคะ รัมพนาสูรนะคะรากสด ยักษินียักษีนะคะแล้วก็ราบนะ ต่อไปทองคำบ้างนะคะ สุพรรณสุพรรณบุรีสุพรรณแปลว่าทองบุรีแปลว่า เมืองสุพรรณบุรีคือเมืองที่มีทองนี่เขาเอามาแต่งเป็นชื่อจังหวัดเห็นไหม สุวรรณสุวรรณภูมิสนามบินสุวรรณแปลว่าทองคำ ภูมิคือแหล่งก่อกำเนิดคือสุวรรณภูมิคือก่อกำเนิดให้มีทองคำอะไรประมาณนี้เนาะกนกนะคะใครชื่อกนกขึ้นต้นกนกวันกนกอะไรคือทองการกาญจนา คคนางมาศ เหม ชมพูนุชนะชมพูนุชเนี่ยชอบเป็นชื่อนักเรียนนะคะแปลว่าทองคำต่อไปคำว่าเงินมา รัตตะ รัชดา ปรักแล้วก็หิรันนะคะ ต่อไปดอกบัวเจอมากเลยเนื่องจาก ในสังคมไทยเราเนี่ยนิยมนะคะนิยมนับถือศาสนาพุทธก็จะมีพวกดอกไม้ดอกบัวแบบนี้มาเกี่ยวข้องในการแต่งคำประพันธ์ต่างๆเขาก็จะอิงความเชื่อของชาวพุทธถูกไหมเช่นคำว่าอุบลอุบลราชธานีอุบลแปลว่าดอกบัวราชธานีแปลว่าเมืองเมืองดอกบัวจบเลย ดังนั้นจังหวัดอุบลราชธานีก็เป็นเมืองดอกบัว ก็เป็นคำไวพจน์เลยค่ะนักเรียนเอาคำไวพจน์มาต่อกัน ให้มันชื่อมันสวยขึ้น บงกฎนะคะกนก นิโลบลนะคะ ปทุมธานีนักเรียนค่ะปทุมคือดอกบัวธานีคือเมืองเมืองดอกบัวเหมือนกัน ความหมายเหมือนกันเลยค่ะนะคะ สัตบันปัทมา ปุษกร สัตบงกฎ จงกล บุญทริก ปทุมา อุทุมพร และสาโรธนะคะ ต่อไปแผ่นดินค่ะ ล่า เมธินี ภูมิ ภพ พระสุธานักเรียนคุ้นอยู่แล้วแปลว่าแผ่นดินนะคะทาสตรี ดาว โลกธาตุภูวดล พิภพ พระสุธาดลนะปัทภีนะคะ ปัทวี ปัทภีเหมือนกัน ธราดลนะแล้วก็ธรณีนักเรียนจะคุ้นธรณีภพพระสุธานะคะพิภพก็คุ้นใช่ไหมล่าก็คุ้นแปลว่า ต่อไปเสือบ้างนี่ไงปีนี้ปีเสือนะคะ มีคำว่าพยัคฆา มีคำว่าสารทูมีคำว่าลานพาน มีคำว่าพยัคฆ์นี่คำว่าขานคือปีนี้นะคะ ต่อไปคำว่าวัวนะคะ มีคำว่าคาวี ฤกษบ นะคะ อสุนะคะฉลู มหิง กาสอนนะมหิงสานะแปลว่าวัวเหมือน คำว่าป่าเยอะเลยนะคะ ในวรรณคดีชอบมีป่าคำว่าชัด เถื่อนนะเข้าเถื่อนอย่าลืมพระเข้าเถื่อนแปลว่าเข้าป่าอย่าลืมพระเห็นไหมสำนวนนี้ก็มีคำว่าเถื่อนก็คือหมายถึงป่า พนัส พนา อรัญญิก พงพนา ไพรวัน พงพี พงไพร ไพรสัน พนาดร พนาลี เป็นต้น เราจะเจอพงพี นะไพรสันถูกไหมที่เราเคยเจอกัน พนาวันก็เคยเจอ ต่อไปภูเขาบ้างค่ะ บรรพตทุกคนรู้อยู่เลยคำนี้จำไว้เลยนะคะ บรรพตนักเรียนจำได้แน่นอน สิงขรพนมทั้งหมดนครพนมนั่นเองค่ะเป็นจังหวัด นครแปลว่าเมืองถูกไหมพนมแปลว่าภูเขา แสดงว่าจังหวัดนี้หมายถึงเมืองที่มีภูเขาเห็นไหมเราสามารถเอาคำไวพจน์มาแปลชื่อจังหวัดได้ด้วย นะคะ อันนี้อ่านว่าสไล ภู สิงขรเหมือนกัน ภูผา ภูผาเป็นชื่อเล่นคนหลายคนมากเลยนะคะ เอาไปเป็นชื่อเล่นมันหมายถึงภูเขา ถ้าเปรียบเทียบก็คือน่าจะเป็นภูเขามีความแข็งแกร่ง ก็เลยตั้งชื่อเป็นภูผาอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ ต่อไปค่ะคีรี คีรีนี่ก็น่าจะรู้จักดี ต่อไปลิงบ้างค่ะ มีคำว่าวอกแปลว่าลิงหน้าวอกแบบเนี้ยแปลว่าหน้าเหมือนลิงนะคะ วานอนนักเรียนทราบดีกระบี่ค่ะ อันนี้ชอบออกข้อสอบมากเลยค่ะ กระบี่นะคะ ชอบเอาไปเป็นตัวหลอก แล้วทุกคนก็จะคิดว่ากระบี่เนี่ยเป็นจังหวัด จริงๆแล้วกระบี่มันสามารถเป็นคำไวยพจน์ของคำว่าลิงได้ด้วยนะคะ มันหมายความว่าลิงเหมือนกัน พานอน อรัญญิก กบิน นะคะ กบินเหมือนกันนะคะ วานรินนะคะ แล้วก็พนรินนะคะ ต่อไปคำว่าควายค่ะ กาสอนกระบือ เป็นต้น พระเจ้าแผ่นดินนี่เจอบ่อยนะคะนักเรียน ราชาเรารู้อยู่แล้ว กษัตริย์เรารู้ดี จอมราช ทเรศ ธราบดี ธราทิพย์ นโรดม นรินทร์ นฤเบศ นฤบดี บดินทร์ ภูบดินทร์ ภูมินทร์ แล้วก็ราเชน เหล่านี้นักเรียนจะเคยได้ยินใน ตัวบทวรรณคดีเยอะแยะเลยนะคะ ต่อไปราชนีค่ะ มีนฤปัตตนี มเหสีนะคะ ราช เป็นต้น ต่อไปเรือนะคะ เรือ มีคำว่า นาเวศ นาวา นาวานักเรียนน่าจะคุ้นๆกันใช่ไหมคะ นาวี ยวดยาน สะเภา ดารณี เพตรา เพตรานี้ชอบเจอมาก เนา เป็นต้น ต่อไปสวรรค์ ความเชื่อเราคือนรกกับสวรรค์ถูกไหมคะ เรามีมาดูคำไวพจน์สวรรค์ ศิวโลก สวง สุขาวดี สุคติ สุราลัย เทวโลก ไตรทิพย์ ไตรทศาลา ไตรทศาลัย ประมาณเนี้ยคือ ต่อไปอาการเคลื่อนไหวบ้างมีคำว่าหน่วย หน่วยนาฏนะคะ ในบทประพันธ์ก็จะมีหน่วยนาฏ ยุรยาตคือการแบบการเคลื่อนไหวอยู่เคลื่อนทับ ลีลา เยื่องย่างนะ เยื้องย่าง อันเนี้ยเยื้องย่าง ใครครา เป็นต้น ต่อไปคำพูดนะคะ มีคำว่าวาจา วจี วจนะ พจนา ภาค ถ้อยนะคะ แล้วก็วัจนา เป็นต้น นาเป็นที่รักบ้าง ส่วนมากอันนี้จะอยู่ในพวกนิราศเนาะ เพราะว่านิราศก็คือเหมือนที่เราทราบมาก็คือหมายถึงการแต่งคำประพันธ์ที่จะรำพึงรำพันหานาเป็นที่รัก เพราะมันคือการเดินทาง ส่วนมากเดินทางก็จะคิดถึงคนรักใช่ไหมคะ มีคำว่าขวัญตา ซามสงวน ซามสวาท สมรนะคะ เยาวมาน เป็นต้น ต่อไปมีคำว่าสงครามค่ะ ยุทธ ยุทธนา นะ ยุทธนาวี สมร นะคะ อันนี้คือ